อ่าสวัสดีครับผมมามึงฟังข้างนี้บัดนี้แหมหมดน่ะถือว่ามาเต็มตลาดเลยนัดนี้ก็ถือว่ามีงัวงามเขามาก็ค่อนข้างจะหลายครับแล้วก็มีถึง งัวไทยก็มีงัวไทยใส่หน่อยใส่มินิก็มีครับแต่ว่าอ่ะมามึงอยู่ไกลๆเขาก่อนนี่ล่ะถือว่าเป็น งัวก็สิมีติดหูแหน่จักหน่อยนะครับเนาะอ่ะถือว่ามามึงตัวนี้ได้ลูกตัวผู้นำหนึ่งตัว
ครับ ทางประชาสัมพันธ์นะครับเด้อ รถที่จอดติดทางเขา
อ่ะได้ลูกตัวผู้นำ
ไฮหน้าสองไฮข้างในนะครับ
อันนี้ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย
ขอความกรุณานะครับเด้อให้รถมันแล่นเข้าไปได้นะครับ
อ๋อ ของห้อยเบียร์บ่ครับ
เพราะว่าพื้นที่จอดรถมันสิบ่พอนะครับ
เอามาจากตัวครับเอามาจากโคมมื้อเนี่ย สองโคมเนาะอ่ะ
รบกวน ที่จอดติดทางเข้า
แล้วโคมนี่หลายปานใดครับบัดนี้โคมนี่
ไฮหน้านะครับขอความกรุณาเลื่อนรถ
หกสิบเจ็ด
อ่าโคมนี่หกสิบเจ็ดห้าร้อยอ่าหกหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยเนาะอันนี้เพิ่นได้ลูกประมาณจักตัวแล้วครับเนี่ย
นะครับเด้อ
ลูกสอง
อ๋อประมาณลูกที่สองอืมนี่ครับประมาณลูกที่สองเนาะแต่ว่าตัวนี้มันอาจจะมีติดหูแน่นิดนึงอ่านะครับเพราะว่าหูมันก็
ครับกับข้าวประชาสัมพันธ์นะครับเครื่องดื่มนะครับ
ค่อนข้างจะยาวแน่นิดนึงเนาะแต่ว่าก็ถือว่า
อยู่กองในการมีบริการนะครับเครื่องดื่มเย็นๆนะครับอากาศร้อนๆมีเครื่องดื่มเย็นๆพร้อมกับ
งามอยู่ครับลูกเพิ่นได้ลูกตัวผู้นำนี่มึง นี่ครับได้ลูกตัวผู้นำเนาะหกหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยบาทครับถือว่า มาโครงสร้างดีอยู่โครงสร้างดีแข้งขาก็ได้ครับแต่ว่ามันอาจจะ
มีขนมจีนครับขนมจีนน้ำยาแซ่บๆนะครับ จีนน้ำยา
ผอมแน่อยู่นิดนึงแต่ว่าราคาก็บ่ถือว่าแพงครับตัวนี้แต่ว่าเลี้ยงไปสักพักนึงเดี๋ยวก็สิได้ขายลูกแล้ว
พร้อมกับเนื้อนั่งนะครับ หรือว่าขนมจีนน้ำยาคอไก่ นะครับแซ่บๆจานละสามสิบบาทว่าซั่น
พอขายลูกแล้วปุ๊บแม่มันก็สิเหลืออยู่บ่หลายนะครับเนาะก็ถือว่าเป็น
แม่ค้าว่า แซ่บแน่นอนว่าซั่นโปรโมทเองนะว่า
ก็ขึ้นอยู่กับผู้มักผู้ลางคนเพิ่นก็มักอยากได้ลูกแม่ผู้ลางคนก็อยากได้ลูกผู้นะครับเนาะแต่ว่าตัวนี้คือได้ลูกตัวผู้
นะครับ เอาครับ กะประชาสัมพันธ์ไปถึงรถที่จอดติดทางเขานะครับ
อ่ะขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะตัวนี้หกหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยบาทครับลูกตัวที่สอง
ติดทางเขาไฮหน้านะครับ ขอความกรุณาเลื่อนออกนะครับเด้อ
ก็ถือว่าสีสันดีแต่ว่าอาจจะติดหูแน่นิดนึงครับตัวนี้
ให้รถมันแล่นเข้าไปได้ครับผม
หกหมื่นเจ็ด อันนี้ของห้อยเบียร์ ครับตัวใดอีกครับมีอีกบ่ ครับนั่นบ่อ๋อ โคมขาวครับแดงนี่มันบ่
บ่ ขาวขาวขาว
อ๋อนี่บ่ใส่มินินี่บ่
แม่นใช่
อืมใส่มินินี่
สามหมื่นเก้า
ราคาหลายปานใดครับ
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้ามาเพิ่นได้ลูกประมาณจักตัวแล้วเนาะเนี่ย ประมาณสามบ่
สามสามตัว
อ่าประมาณสามตัวเนาะอ่าได้ลูกประมาณสามตัวลูกตัวยืนอยู่เนี่ยเป็นตัวผู้เนาะแม่นบ่
ตัวเมีย
เอาเด้อลูกตัวแม่เด้อ เอาตัวนี้เพิ่นว่าได้ลูกตัวแม่นำอ่านี่ครับได้ลูกตัวแม่นำครับก็ถือว่าเป็นใส่น้อยใส่มินิครับราคาอยู่ที่สามหมื่นเก้าพันบาทครับได้ลูกแล้วประมาณสามตัวเนาะตัวนี้เอาเอามือ เอาวันนี้ห้อยเบียร์ผมรบกวนแน่ขอเบอร์โทรติดต่อไปนะครับมีบ่
ศูนย์หกสาม
อ่าศูนย์หกสาม
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
เก้าแปดศูนย์หก
เก้าแปดศูนย์หกอ่าของห้อยเบียร์นะครับเนาะอ่าครับผมขอบคุณครับเรื่องราคานี่ต่อรองไหนคือตัวอยู่เนาะ อ่าต่อรองไหนคือตัวพอนะครับเอาพี่น้องผู้ใดมากก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคามึงได้ครับ อันแม่สาวหน่อยนี่ของผู้ใดเนาะตาเนี่ยอืมราคาอะไรไปได้ครับตัวนี้
เปิดไว้อยู่สามหมื่นหก
อ่าเปิดไว้อยู่สามหมื่นหก ประมาณจักเดือนแล้วเนาะตา
สิบห้าเดือนแล้วล่ะ
อ๋อประมาณสิบห้าเดือนเนาะสิบห้าเดือนก็คือปีกว่าๆเนี่ยจักหน่อยอ่าถือว่าโครงสร้างดีอยู่นะครับเนาะโครงสร้างดี
ร้อยสามสิบ
แข้งขาได้อยู่นะครับแล้วก็สีสันก็ถือว่าโอเคเนาะตัวนี้มันก็เป็นหู กระทบบ่คือเอิ้นบ่หรือว่าหรือว่าจังใดเนี่ยหรือว่ามีหูติดมาเนี่ย อ่านี่นะครับเนาะเพิ่นก็มันมันก็สิมีหูติดแหน่นิดนึงเนาะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นงัวสาวอ่าเป็นงัวสาวใส่ก็กำลังงามอยู่ครับตัวนี้สามหมื่นเท่าใดก็ตา สามหมื่นหกพันอ่าราคาบนห้องไว้คือสามหมื่นหกพันบาทอ่าถือว่าเป็นใส่ก็กำลังงามอยู่ใส่นี่เนาะ ประมาณสิบห้าสิบหกเดือนไปนี่แหละประมาณปีกว่าๆเนาะเอามาจากตัวครับนั่นเนี่ย
มาสองคุ้ม
เอามาสอง
ครับ
สองขายขายไปแล้วหนึ่ง
ขายขายขายแล้วคุ้มหนึ่ง
อ่าขายไปแล้วหนึ่งเนาะเหลือแต่ตัวนี้นะครับเนาะ
ครับแล้วก็ตัวนี้
อืมวันนี้ตามมีเบอร์โทรติดต่อบ่
ศูนย์แปดศูนย์
อ่าศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ห้าสามตัว
ห้าห้าห้า
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ครับ
อ่าราคาห้องไว้คือสามหมื่นเท่าไหร่ก็
สามหมื่นหกครับ
สามหมื่นหกพันอ่าสามหมื่นหกพันบาทสามารถต่อรองได้อยู่นะครับเนาะ
ครับครับ
อ่าราคาสามารถต่อรองได้นะครับเอานี่คือราคาที่เป็นห้องไว้เนาะอ่ามามึงไป ขอบคุณครับผมมันหมานนะครับเนาะอ่านี่ครับมามึงฟังข้างนี้น่าจะค่อยไปมึงใส่มินิฟังทางนั้นอีกทีหนึ่งอ่ะมาอีกกับมามึงถือว่าเป็นงัวไทยอยู่ครับเนาะงัวไทยขนาด กลางๆ
สี่เจ็ดครับแม่มันเหรอครับห้าเดือนเหรอครับท้องได้ห้าเดือน
อืมอ่านี่ราคาอยู่ที่สี่หมื่นสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเพิ่นว่าเพิ่นว่าแม่แม่ท้องแล้ว อ่ะแม่ท้องอีกแล้วนะครับอ่า ลูกตัวยืนอยู่นี่ก็ได้ลูกตัวแม่ตัวเนี่ย อ่าลูกตัวยืนอยู่นี่ก็ได้ลูกตัวแม่อยู่ในท้องอีกก็สิเป็นตัวแม่ติเนี่ย <laughs> อ่าว่าอยู่ในท้องก็สิมีกันเนาะเพิ่นรับประกันท้องว่าตัวนี้น่าจะได้ลูกแล้วประมาณสามตัว นะได้ลูกแล้วประมาณสามตัวเนาะราคาอยู่ที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับตัวนี้ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทอ่าถือว่า ใส่ก็กำลังงามอยู่ครับเนี่ยอ่าเป็นงัวไทยเนาะงัวไทยขนาดกลางนี่แหละครับก็ว่าถือว่า อ่าเป็นมินิปานใดก็เนื้อหนังก็โอเคครับตัวนี้แต่ว่าอยู่ในท้องเพิ่นว่าก็มีอีกแล้วนะมีอยู่ในท้องอีกหนึ่งตัวเพิ่นว่ารับประกันท้องรับประกันม่านเด้อ สี่หมื่นเท่าไหร่ครับสี่หมื่นเจ็ดเนาะ
สี่หมื่นเจ็ดพัน
อ่าสี่หมื่นเจ็ดพันเนาะอยู่ในท้องกับประมาณจักเดือนครับพี่
ประมาณห้าเดือน
ประมาณห้าเดือนอืม
ผสมของบริษัทไว้
อ๋อผสมของปศุสัตว์ไว้นะครับอ่ะนี่คือรับประกันท้องพร้อมเลยติพี่วางให้เนี่ยปาดรับประกันท้องให้พร้อมเอ้าสี่หมื่นเจ็ดพันเอาบัดนี้พี่มีเบอร์โทรติดต่อบ่เนี่ย
ศูนย์เก้าเก้าครับ
อ่าศูนย์เก้าเก้า
สองเจ็ดสี่ครับ
สองเจ็ดสี่
สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งครับ
สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งอ่าห้องไว้คือสี่หมื่นเจ็ดนะครับอ่าสามารถต่อรองได้อีกอยู่เนาะอ่าสามารถต่อรองได้อ่าคุยกันได้อีกนะครับอ๋อขอบคุณครับพี่ครับอ่านี่ครับเอามาเมืองไว้เนี่ยมันห้องไว้ในราคาสี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับถือว่าเป็นใส่งัวไทยเนาะงัวไทยใส่กำลังงามครับตัวนี้ได้ลูกก็ได้ลูกตัวแม่แล้วก็อยู่ในท้องก็จะค่อยไปลุ้นเอาอีกทีหนึ่งเนาะตัวนี้ อ่ะมาเมืองตัวฟังนี่กันถือว่ามันคือตัวใหญ่ดีแท้ตัวนี้ อันนี้ขายไปเนาะครับเนี่ย อ๋อขายไปแล้วบ่นี่รอส่งบ่ครับเนี่ย อ๋อราคาหลายไปไหนครับที่ขายไปเนี่ย
สี่หมื่นเจ็ดครับ
อ่าตัวนี้ขายไปสี่หมื่นเจ็ดอ๋อ ครับผมว่าพี่ขอบคุณครับอ่านี่ครับตัวนี้เพิ่นขายไปแล้วนะครับเนาะในราคาที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับอ่าเพิ่นขายไปแล้วเพิ่นมัดเตรียมสิส่งขึ้นรถแล้วโอ้ถือว่าตัวสูงตัวใหญ่ตัวงามดีครับตัวนี้ อ่าคุณนะครับแข้งขาโครงสร้างคือว่ามาเต็มเลยล่ะตัวนี้แต่ว่าเพิ่นอยากที่มีสีด่างๆเนี่ยนิดหนึ่งเนาะอ่ะถึงครับพี่น้องที่มักที่ชอบครับอ่า โอ้นะก็รถก็กำลังเข้ามาอยู่ครับถือว่าเข้ามาหลายอยู่ เอา คุณแต่ละตัวให้ล่ะ อ่าอันนี้ของพอมีตัวเนี่ย อันนี้ของพอมีเก่ามา
ไปว่ามันว่าซื้อดีราคาสำคัญ
<laughs> นี่เนี่ย
ของพอนี่ละ
เอาของพอมีบ่เอาเอามันนี่บ่สาวมาบ่มื้อเนี่ย
สาวเหมือนวันล่ะสาวหาเนี่ย
<laughs> สาวหานำบ่ทันเด้อ
บ่ท่านบ่ท่าน้
โอ สาวหานำบ่ทันเนาะเพราะว่างัวสาวก็ค่อนข้างที่จะขายดีบ่ครับ
ขายดีหลายล่ะขายดีหลาย
ขายดีหลายเนาะมามาเท่าใดก็เบิดเท่านั้นบ่ครับ
แม่น เหมือนสั่งเปลี่ยนบ่นำไปซื้อฮอดเฮียนบ่มีแนวคำสิเว้าโลด
ปาด เออ นำไปสู่เนี่ยเขาจะฮอดว่าขายให้
เหมือน
<laughs> เบิดเลยเบิดว่าครับเอาวันนี้เอาโคแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกล่ะ
อืมราคาหลายปานใดครับพอมีจังซี่
อันเนี้ย
ครับ
อันห้องไว้หาสิบหาเด้จักมันสิได้เท่าใดล่ะ
อ่าห้องไว้ในราคาห้าห้าสิบห้าเนาะอันนี้คือราคาห้องราคาห้องราคาบอกไว้นะครับเนาะได้ได้ลูกประมาณจักตัวแล้วเนาะพอมีตัวจังซี่
ห้วยสิบ่สามเลย
อ๋อประมาณสามเนาะ
เออเพราะว่ามันสมควรคามพ่อซื้อก็ซื้อมาสิเด้
อ๋อมันสมควรซื้อเนาะก็เลยพอซื้อมานี่ได้ลูกประมาณสามตัวลูกตัวยืนอยู่นี่ได้ลูกตัวผู้
แม่น แม่น
ประมาณจักเดือนแล้วเนาะฮอด
เนี่ย
หกเดือนไปเนี่ยหกเดือนเจ็ดเดือนไป
สิบ่ถึงหรอกล่ะสิไปสี่เดือนก็กลัวนี่แหละแล้วเบิ่ง
อ่าประมาณสี่เดือนกว่าๆเนาะห้องไว้ราคาห้าหมื่นห้าพันบาทตัวนี้เอา
เอาคมนี่นำ
เอามาเมืองคมนี่นำเด้ออ๋อนี่ครับสีสันก็ถือว่าดีก็เป็นงัวขนาดไซส์กลางๆนะครับเนาะก็บ่ถือว่าเป็นมินิปานใดก็ถือว่างามดีครับเป็นงัวไทยเนาะใส่เมื่อกี้เนี่ย วันนี้คมนี่เด้บัดนี้สิบ่ขึ้นหลายอยู่ติบัดนี้ คมนี่หลายปานใดบัดพอมี
สิบเอ็ดที่พอว่า
อ่าคมนี่ขึ้นหลักสิบเนาะ
แม่น
ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
แม่พอสี่สิบเอ็ดเป็นอย่างที่แม่มันก็มัน
นะ เป็นหยังครับ แม่มันก็มัน
เออเป็นสามตัว
อ่าแม่มันก็มันเป็นสามตัวแล้วไม่แม่นว่านั่นติเด้อเนี่ย
<laughs> มันเป็นปานนั้นน้องอีก
ปาดเอาตัวยืนอยู่นี่เป็นตัวที่หนึ่งบ่
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองอยู่นี่หัน
อ่า ตัวนี้ตัวที่หนึ่งได้ประประมาณจักเดือนแล้วเนี่ยตัวเนี่ย
ตัวเนี้ยหกเดือนกว่าเราเดือนนั่น
อ่าประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนนี่เนาะ
แม่นประมาณนี้ละแม่มันก็
วันนี้ แม่แม่มันนี่
สองเดือนกว่าๆแล้ว
สองเดือนกว่าใส่หยังไว้บ่เนี่ย
ใส่บักยัดเข้หาพฤษภาเนี่ยล่ะ
ใส่บักเอ็ดเค
แม่น
อ่าใส่ไว้เมื่อวันที่เท่าไหร่ก่อนวันที่ห้าพฤษภาอ๋ออันนี้มีมีใบมีหลอดนำบ่พอมีเนี่ย
หาพฤษภา มีหมดนั่นละเต็มถุงอาญะจ้ะเพีย
อ๋อ เต็มถุงมั้ยว่าอ่านี่ครับมีใบมีหลอดให้นำอยู่เนาะที่เพิ่นเอามานำตอนนี้ก็คือเป็น งัวเนาะก็ถือว่าเป็นงัวใส่ก็กำลังงามนะครับได้
อ่าลูกแรก
ลูกแล้วตัวหนึง
เบิ่งไงล่ะเบิ่งไงงัวแม่นี่
อ่าได้ลูกแล้วหนึ่งตัวตัวที่สองอยู่ในท้องใส่บักเอสเคไว้เด้อ อ่านี่ครับอยู่ในท้องเนาะได้ประมาณสองเดือนเนาะเดือนใส่ไว้
สองเดือนก็กว่านี่ล่ะ
อ่าใส่ไว้เมื่อวันที่ห้าพฤษภาเด้ออ่าเดือนนี้ก็เดือนกรกฎานะครับก็กำลังสิหมดเนาะ <laughs> ก็ประมาณสองเดือนกว่าๆครับก็ถือว่าเป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่ดีครับโครงสร้างใหญ่ตัวใหญ่แล้วก็สีสันก็ถือว่างามดีเนาะก็ก็มึงเอา มึงแข้งมึงขาเพิ่นนำมึงเล็บเพิ่นนำเนาะก็สิได้มึงโดยรอบๆครับก็ถือว่าเป็นงัวที่งามดีอยู่โครงสร้างดีครับตัวสูงใหญ่มากเพิ่นล่ะ เนื้อหนังก็โอเคเนาะ
ผู้สิเลี้ยงแม่นแนวอยู่ดอกล่ะ
เห็นบ่ครับลูกก็ได้ลูกตัวแม่อีก
ว่าบองมีแต่หาไข่ว่ากันแม่นพวกไปเลี้ยงแม่นแนวโคม
อ่า แน่ลูก
อันนี้ไฟไข่
อันนี้อันนี้เป็นไฟขายเนาะว่าแต่ถ้าผู้มักเลี้ยงนี่เอาไปเลี้ยงได้เด้อว่าเนี่ยอ่า
โอ้เป็นแต่เลี้ยงเมียมันลูกไงเป็นสาวเข้ากันเบิ่ง
อืมแม่นครับเดี๋ยว
ง่าย
แม่เดี๋ยวก็แม่ก็สิท้องใหญ่เข้าไปแล้วเนาะเดี๋ยวสักพักลูกเพิ่นก็สิใหญ่เป็นสาวมาอีกก็สิได้ผสมทับต่ออีกเนาะเอามาจากตัวบัดนี้คุณพ่อบัดนี้หมดเบิดไปหมดแล้วเนาะเอาบัดนี้มีเบอร์โทรติดต่อบ่
นั่นล่ะมันก็จะเป็นจังซั่น เบิดแล้ว ศูนย์หกสอง
อ่าศูนย์หกสอง
เก้าเก้าหก
เก้าเก้าหก
แปดหนึ่งหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งหนึ่งเก้าอ่ะเบอร์ของพ่อมี่นะครับเนาะ
พอมีเบอร์โทร
เบอร์พ่อมี่เจ้าเก่าอ่าเบอร์ของพ่อมี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่แหละครับราคาสามารถต่อรองได้ถือใจไปส่งให้ฟรีพร้อม
แม่น
<laughs> อ่าพ่อมี่ขอบคุณครับ มันหมานเนาะพ่อมี่เนาะ
ขอไทยนี่อะไรไปหนึ่ง
อ่ายังครับเอามาเมืองฟังทางนี้บัดเนี่ยฟังนี่ราคาไรประเด็นเนาะพ่อบัดเนี่ย
นี่ สิบเอ็ดหมื่นกับห้าพัน
อ่าฟังนี่สิบเอ็ดหมื่นห้าพันอ่าหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับห้าพันบาทเนาะอ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทอันนี้เป็นลูกของตัวใดเนาะพ่อพ่อหูจักว่านี่ตัวยืนอยู่เนี่ย
แม่ เอาสี่ใบ
ฮะ
สี่ใบ
ของซีไว้ซีไว้ไหน
สี่ใบ
ซีไว้ศูนย์เก้าหกอ่าได้ลูกตัวผู้น้ำเนาะอันนี้มีใบมีหลอดให้น้ำบ่
บ่มีเลย
อ่าบ่ได้มีเนาะ
มันติดติดทองเลย สองเดือนแล้ว
อ๋อตัวแม่นี่ก็ติดทองแล้วอ่าตัวแม่นี่ติดทองแล้วเนาะได้สองเดือนใส่หยังไว้บ่ดิพ่อเนี่ย
คุณตั้น
ใส่หูตันอ่าใส่หูตันไว้เนาะหูตันนี่มีใบมีหลอดผสมให้น้ำบ่
งัวเอาต่อเขา เขามา
น่า
บ่ได้เอามานำมัน
บ่ได้เอามานำอ่าแต่บ่ได้เอามานำเนาะอ่านี่ครับเพิ่นว่า
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
เพิ่นว่าผสมหุดตันไว้ได้ประมาณสองเดือนแล้วอ่าราคาอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะลูกก็ได้ลูกตัวผู้เนาะ
ครับลูกตัว
อ่าลูกตัวผู้นำ ลูกตัวยืนอยู่นี่เป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วตา
ตัวแรกครับตัวแรก
อ่าเป็นลูกตัวที่แรกเนาะเพิ่นว่าเป็นลูกของ เอส เค เพิ่นว่าแต่ว่าเนื้อหนังก็ถือว่าดีอยู่นะครับเนาะเนื้อหนังสีสันมาดีสีงามดีอยู่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็ยังค่อยมาเมืองตัวนี้ก็เพิ่นห้องไว้ในราคาอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทอ่าได้ลูกตัวผู้หนึ่งตัวอ่านะครับตาเอามาจากตัวเนี่ย
เอาไว้ตัวนึงครับ
อ่าตัวผู้นี่เนาะ อ๋อตัวผู้เนาะราคาอะไรปานใดปานเนี่ย
สี่สิบเจ็ด
อ่าตัวนี้ห้องไว้ในราคาสี่สิบเจ็ดเป็นงัวสาวอยู่เนาะเนี่ย อ่านี่ครับ
สาวครับสาวกำลังจะห้องเรืออากอยู่ที่พุ่นอยู่เนี่ย
กำลังสิห้องเอื้อก <laughs> กำลังสิห้องเอื้อกอักอักอยู่ติอันนี้ก็น่าจะประมาณสองปีเนาะ เห็นไหมครับห้องไว้ในราคาที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับตัวนี้สีมันสิมันก็บ่ถือว่าเป็นสีขาวเนาะมันสิเป็นสีออกนวลๆบ่เคยเอิ้นแต่ว่าก็บ่ว่าสีหยัง
มุมมุมเนี่ยละหมด
ลาลา สีกาบไรเขาเอิ้นสีกาบไร
สีโบดบ่ อ๋อสีกาบไร
แมนถามผู้เกิดก่อนนี่
อ้าว แม่นบ่ครับอันนี้ผมก็บ่รู้จักจักจักชื่อสีหยังแหม
นี่กราบอะไร
เออสีเกาขัวสีเกาขัว
<laughs> ครับมัน อ่า
เอิ้นไหนมันไผ่เลาะสีกาบไร
อ๋อครับ เพราะว่าสีมันมันกับว่าขาวหมดมันกับว่าแดงหมดนะ
ตาตาเราบอกเป็น
<laughs> อ่านี่นะครับ ตัวนี้ราคาห้องไว้คือสี่หมื่นเจ็ดพันบาทก็เป็นของตาเหมือนกันที่เป็นงัวสาวเนาะเป็นงัวสาวอยู่ยังบ่ได้ท้องแต่ว่ามันก็น่าจะกำลังสิขึ้นอยู่เนาะตัวเนี้ย
ครับมันมันห้องขึ้นข้อมูล
อ่ามันห้องแล้วมันขึ้นโค้งหมูแล้วแต่เอาบ่เนี่ยอ่ามีเบอร์โทรติดต่อบ่ที่เนี่ย
สังเกต ศูนย์แปดเก้า
อ่าศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
แปดเจ็ดสองหก
แปดเจ็ดสองหกอ่าของตาหยังครับเนี่ย
กำนันตำบลที่เหล็กอำเภอปทุมรัฐ
อ๋อของกำนันตำบลขี้เหล็ก
ครับ
อำเภอปทุมรัฐ
ครับบ้านขี้เหล็ก
อ่านี่ครับบ้านขี้เหล็กเนาะอ่าราคาต่อรองได้คุโตนะครับเนาะ
ครับ ครับได้ทุกตัวครับ
อ่าราคาต่อรองได้คุโตตัวนี้ห้องไว้ในราคาที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาทราคาตัวนี้หนึ่งมือเอ้ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ห้าพันอ่านี่ครับเอาพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคามึงได้ราคาที่มันบอกที่มันห้องไว้นี่สามารถต่อรองได้คือตัวเนาะ
ครับผม
อ่าต่อรองได้คือตัวพะนะครับเอาขอขอบคุณครับมันหมานเนาะพ่อนะเอามามึงไปเนี่ย มาอย่างมาฟังฟังทางนี้นะฟังหันนี่ยางเลื่อยเพิ่นไปแล้ววะ เดี๋ยวมามึงใส่หน่อยใส่มินิน้ำให้พี่ให้น้องเขาได้มึงน้ำครับไปเนี่ยสวัสดีครับพ่อ มาจากโคมครับมาเนี่ย สองนี่เนาะอ่าใส่มินิน้ำเนาะอันโคมนี่ราคาอะไรไปไหนแล้วพ่อเนี่ย
ร้องสามหมื่นเจ็ด
ฮะสามหมื่นเจ็ดอ่าราคาห้องไว้คือสามหมื่นเจ็ดพันบาทอันนี้ได้ลูกตัวผู้น้ำตัวเนี่ยอ่านี่ครับพี่น้องที่อยากจะได้เป็นงัวสีขาวเนาะสีขาวงัวไทยใส่หน่อยใส่มินิครับราคาอยู่ที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทได้ลูกตัวผู้น้ำอีกหนึ่งตัวลูกติดไปเนาะอันนี้เพิ่นได้ลูกประมาณจักตัวแล้วนะครับเนี่ย
สามโตครับ
อ่าประมาณลูกตัวที่สามอ่าประมาณลูกตัวที่สามเนาะนี่ลูกตัวยืนอยู่นี่ประมาณจักเดือนแล้วเนาะพ่อเนี่ยรู้จักปะ
ประมาณห้าเดือน
อ่าประมาณห้าเดือนนี่ครับลูกเพิ่นว่าประมาณห้าเดือนถือว่าเป็นงัวไทยใส่น้อยใส่มินิครับก็สำหรับพี่น้องที่ ทุนยังหวานหลายๆเนาะก็สามารถเริ่มต้นจากอันแบบนี้ได้ครับก็ถือว่าเป็นใส่น้อยใส่มินิตัวนี้ก็ได้ลูกตัวผู้แล้วอีกหนึ่งตัวราคาบนทองไว้คือสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับตัวนี้เนาะอ่าสามหมื่นเจ็ดพันบาทเลี้ยงข้าวเดียวเดี๋ยวก็ได้ขายลูกตัวผู้แล้วเดี๋ยวก็ได้แยกออกแล้วเนาะ ก็พอขายลูกแล้วเดี๋ยวก็แม่มันก็สิเหลืออยู่แน่นิดนึงอ่ะ ขึ้นว่าพี่น้องที่มักเนาะที่อยากจะได้ตัวนี้ก็เป็นงัวสีขาวใส่มินิสามหมื่นเจ็ดพันบาทนะอันนี้ วันนี้ตัวฟังนี่นะครับหลายปานไหนเนาะตัวนี้
สี่หมื่นห้าครับแม่นี่
อ่าแม่นี่ห้องไว้ในราคาสี่หมื่นห้าอันนี้ได้ลูกตัวผู้กันตัวเนี่ยอ่านี่ครับตัวนี้ก็ได้ลูกตัวผู้กันครับแต่เป็นงัวสีขาวกันเนาะพุ่นอ่ะ โอ้มันคือสีหาวครับแค่ <laughs> อ่านี่ครับถือว่าหาวถือว่านั่นดีครับ ซื้อดีครับนี่ราคาอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันบาทนะได้ลูกตัวผู้นำอีกหนึ่งตัวไม่ไม่ไม่ขึ้นแล้ววะเนี่ยมันก็ไอ้พื้นขึ้นทับขึ้นโค้มแล้ว อ่ะสี่หมื่นห้าพันบาทเนาะอันนี้ได้ลูกประมาณจักตัวแล้วครับเนี่ย
สี่โตครับ
อ่าประมาณสี่ตัวอ่านี่ครับเนาะลูกประมาณสี่ตัวเนาะก็ถือว่าเป็นใส่น้อยใส่มินิเนาะสำหรับพี่น้องที่งบบ่หลายเนาะก็สามารถซื้อแบบนี้ไปเลี้ยงได้ครับ งัวแบบนี้มันดีเลี้ยงง่ายกินได้ผู้เดียวกินหญ้าได้ผู้เดียวกินบ่เลือกดอกเนาะหมู่นี่แล้วมันก็
เก่งกินเก่ง
เนาะ
กินทุกอย่าง
อ่ากินเก่งนะครับเนาะกินเก่งอ้วนง่ายครับงัวหมู่นี้เลี้ยงง่ายเลยล่ะ
กินทุกชนิดล่ะ
อ่ากินทุกชนิดเนาะเอาบัดนี้มีอยู่สองคมเอาบัดนี้คุณพ่อมีเบอร์โทรติดต่อบ่
มีครับ
อ่ามีอยู่เนาะเบอร์วางไหนนะครับศูนย์แปดสี่
สามเก้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่ง
สองสี่ห้าครับ
ศูนย์สองสี่ห้าอ่าราคาสามารถต่อรองได้คือตัวนะครับเนาะพ่อเนาะอ่าราคาสามารถต่อรองได้คือตัวกันนะครับอ่าคุณพ่อขอบคุณครับมันมันหมาเนาะพ่อเนาะนี่ครับเอาพี่น้องที่มักนะครับเนาะใส่น้อยใส่มินิก็มีมาขายกันครับอยู่ในตลาดก็บ่แม่นว่าที่มีแต่หลักแสนนะนี่นะหลักหมื่นก็มีนะครับ หลักสองหมื่นสามหมื่นก็ถือว่ามีให้พี่ให้น้องเขาได้เลือกอยู่นี่ มาฟังนี่ อันนี้ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย
ของผมนี่ละ
ราคาจังไดเนี่ยครับตา
อันแม่นั่นขายอะไรเหลือแต่แม่นี่
อ๋อแม่ฟังนั่นขายแล้ว
แม่น
แม่นี่ขายไปหลายปานใดเนาะเนี่ย
แม่นี่ขายไปหมื่นหกพัน
อ๋อแม่นี่ขายไปหมื่นหกพัน
เออ
อ๋อนี่ครับแม่นี่เพิ่นขายไปแล้วเนาะในราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทนะอันนี้เหลือแต่แม่นี่เนาะ
แม่น
อ่าแม่นี่เหลือหลายปานใดปานนี้ครับบัดนี้
แม่นี่ว่าอยากได้ยี่สิบเจ็ดห้าร้อย
อ่าแม่นี่ว่าอยากได้ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยอ๋อมันมันสิตัวใหญ่ตัวอ้วนก็แม่นบ่ครับ
มันเป็นตัวแม่สาว
อ๋อมันเป็นแม่สาวอ่าอยากได้อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยอ่านี่ครับสองหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยบาทก็ยังเป็นงัวสาวอยู่เนาะนี่ครับเพิ่นว่ายังเป็นงัวสาวอยู่หรือว่าใส่ขนาดกลางๆเนาะเนี่ย เอานี่ครับตาเพิ่นจะเอาจูงไว้มึงเอา มันมันมันอยู่ในห่มเนาะมันเลยเหลียวบ่เห็นปานใด อ่ะเอามาให้เพิ่นเบิ่งนำอันนี้สองหมื่นเจ็ด อ่านี่ครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเท่านั้นเอานี่นะมึง ว่าแล่นมาแล้วนี่โอ้ออกมาข้างนอกนี่สีงามตัวเนี่ยนี่นะครับเนาะสีเพิ่นได้อยู่เนาะสีถือว่างามดีครับเพิ่นก็สีมี
กระทบปากพอดี
อ่าหูกระทบปากพอดีเพิ่นนะเอาตามที่ตาเพิ่นได้บอกเนาะสองหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยเด้อ
แม่น
อ่าสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอันนี้เป็นงัวสาวอยู่เนาะ
แม่น
ประมาณจักเดือนละตาพ่อสิรู้จักบ่
สิเข้าส้นเข้าสองปีนี่
อ่าสิเข้าส้นสองปีเนาะก็สิปีปีปลายๆนี่แหละเนาะ
ปีเจ็ดแปดเดือนนี่ละ
อ่านี่ครับก็ประมาณปีเจ็ดแปดเดือนคือปีปลายๆนี่แหละเอาขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มากตัวนี้ที่ว่าเป็นงัวสาวเป็นงัวไทยนะครับเนาะเป็นงัวไทยเป็นงัวสาวตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทอ่า
แม่น
ตาวันนี้ตามีเบอร์โทรติดต่อบ่แม่เนี่ย
มีอยู่
มีอยู่เนาะเอาเบอร์ไว้จากไหนเนี่ยตา
ศูนย์แปดศูนย์
อ่าศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า
สามแปดเก้าแปด
สามแปดเก้าแปดน่ะราคาห้องไว้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะ
แม่น
สามารถต่อรองได้อยู่นะครับเนาะ
ได้อยู่ของบ่หลาย
น่ะ ราคาสามารถต่อรองได้อยู่แห่งว่าหลายพะนะเอ้าพี่น้องที่มักก็ลองมาสอบถามมาต่อรองราคาเมื่อไหร่นะครับราคาที่บอกที่ห้องไว้ก็สามารถต่อรองได้เนาะตาเนาะตาขอบคุณครับ มันหมานเนาะตานี่เอานี่ ไอ้ล่ะบัดนี้ เอาเอาตัวนี้ลุกขึ้นแล้วว่าแม่ลุกขึ้นเองเลยแต่ว่าเจ้าของมัน อยู่ใส่บุเนาะตัวนี้ก็ว่าเป็นงัวไทยอันนี้ครับงัวไทยใส่น้อยใส่มินิก็ถือว่าใส่ก็กำลังงามอยู่ มาเมืองฟังนี่บัดนี้ เอาฟังคุณ
ต้องเนี่ยห้วย
ไว้ไว้มันสิหลุดเลยนี่น่ะ
เวียนกรรมกูเนี่ยเอาโยน
มันสิหลุดแล้วเลย
เอาโยน
เอาเอาไว้กันน่ะนะ
เอ็ดพูดกันนะ
<laughs>
เอ็ดพูดกันนะ
โอ้ยน้องว่าข่อยสิซ้ำวะ
อันจังกี่ราคาอะไรไปเลยครับยืนอยู่จังซี่สิบเท่าใดเนี่ย
สิบเก้าครับ
สิบเก้า อ่าเว้ยมันหลุดแล้วมันหลุดแล้วนั่นน่ะ อ่าราคาอยู่ที่สิบเก้าเนาะตัวนี้หนึ่งหมื่น <laughs> เอา ส้นกันแล้วเอา อ่าราคาห้องไว้คือหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนี่ครับเป็นงัวใส่น้อยใส่มินิเนาะเพิ่นก็กำลังมามาแต่งเข้ามันอยู่
สวยงาม
<laughs> แต่งให้มันสวยงามเนี่ยเด้อ
มาตามกันไหมล่ะ
นะนี่หนึ่งหมื่นเก้าพันนะหนึ่งหมื่นกับเก้าพันบาทคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้เนาะเป็นงัวแม่ งัวแม่ใส่น้อยใส่มินิครับตัวเนี้ย อ่ะหมื่นเก้าพันวันนี้อันนั้นเดี๋ยววันนี้ไลฟ์วันไหนครับวันนี้
ตัวนั้นห้าสิบสองครับ
อ่าตัวนั้นหาสิบสองเนาะได้สองตัวเนาะ อ่านี่ครับราคาอยู่ที่หาสิบสอง อ่านี่หาสิบสองได้ตัวผู้ได้ลูกตัวผู้น้ำอีกหนึ่งตัวครับราคาห้องไว้คือหาหมื่นสองพันบาทก็ถือว่าเป็นงัวไทยกันนี่ละงัวไทยใส่อ่ามินิอยู่อ่านี่ครับเป็นว่าพี่น้องที่มากเนาะตัวนี้น่าจะได้ลูกแล้วประมาณลูกที่สองหมดแล้วเนี่ย อ่านี่ครับราคาหาหมื่นสองพันบาทได้ลูกตัวผู้น้ำอีกหนึ่งตัวตัวนี้ เอาวันนี้คุณพ่อมีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับนี่
ศูนย์เก้าแปด
อ่าศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
สองสอง
สองสอง
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์อ่าหาหมื่นเท่าไรกับตัวนี้
ห้าหมื่นสอง
หาหมื่นสองพันบาทแล้วก็ตัวนี้ห้องไว้คือราคาอยู่ที่สิบเก้าเนาะ
เก้า
อ่าสิบเก้านะครับเอาพี่น้องที่มักที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามมาต่อรองราคามึงได้ราคานี่ลดได้คือตัวนะพ่อนะ
ตอนนี้ก็ทั้งรถพุ่น
อ่าตัวนึงอยู่เทิงรถ
งัวแม่
อ๋อตัวนึง
แม่ลูกแม่งัวงัวงัวน้อย
อ่าอันนี้เป็นงัวน้อยใส่น้อยใส่มินิอันนี้ราคาหลายปานใดบ่เนี่ยสิบ
แปด
หมื่นแปด อ่าเดี๋ยวเอามาเมืองเนาะตัวนี้เพิ่นก็เป็นงัวแม่กันนะครับราคาหมื่นแปด อ่าหนึ่งหมื่นแปดพันบาทอ่าถือว่าเป็นใส่น้อยใส่มินิเพิ่นยังบ่ได้เอาลงรถอยู่เพราะว่าของพ่อเพิ่นสิเอามาแต่ใส่น้อยใส่มินิแล้วเนาะครับเนาะนี่นะให้พี่ให้น้องมาได้เมืองพี่น้องที่สนใจอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเอาเข้ามาได้อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดนัดกันทุกวันพฤหัสของสัปดาห์นะพี่น้องที่เข้ามาเมืองเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มในละกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ